สวัสดีครับผม Best Gaming และนี่ก็คือ Dead Space หนึ่ง Chapter ที่ สิบเอ็ด อ่ะ ต่อเนื่องกันยาวๆผม แบบไม่พักผ่อนเลยทีเดียวเชียว โอ้ย มาให้จบกูจะได้กินข้าวหิวข้าวมากเลยตอนนี้ มา เรากลับมาที่ไฟเด็ก
Mister Clark,
คุณครับ
I'm approaching the shuttle hangar. You must, you must find your way to the cargo bay. The marker, it's being stored in there. There's a cargo loading lift there you can use to deliver the marker up to the hangar.
อยู่ในคลัง สินค้า เหรอ marker เนี่ย
Please, you must help me with this.
โปรดคุณต้อง
It's the only way.
ช่วยผม ช่วยอยู่แล้ว เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ต้องช่วยกัน ถึงจะรอดไปได้ อัพเลือดเลย อากาศ อัพดีไหมเนี่ย ไม่ต้องแล้วกัน เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละ เจเนซิต ไม่ต้อง stasis เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมเหลือไว้อันนึงก่อน ไม่รู้จะอัพอะไรเนาะ โอเค เลือดเพิ่มมาอีกข้อหนึ่ง เยอะมาก อึดขึ้น กระสุน เฮ้ย เหี้ยแม่ง พ่อมึง โอเค กลับมาที่ อ๋อ ห้องแรกที่เรามา เออ ใช่ใช่ ห้องที่เรามาเอารถรางอ่ะ เออ แล้วทางมันล็อกไว้ ใครก็อุตส่าห์เอากล่องมาให้กูเนาะ นี่ไง ทางที่ อ่า ตรงนี้ปิดไปแล้ว มันล็อกเลย มีเสียงเรียกไอซิก ไอซิกตลอดเวลาเลยเนี่ย มันเดินกันเต็มเลยอ่ะ มีเปลี่ยนให้ครับ ไปเลย คลังเก็บของผม เราอยู่ใน อันเนี้ย เราอยู่ในคลังเก็บของ มันเห็นกูยังวะ มันยังไม่เห็นกูมั้ง เดี๋ยวมันก็เห็นแหละ โอเค โห เสียงหล่น เสียงของหล่นนี่มันเอกลักษณ์ของเกมเนี่ย โอเค เติมกระสุนให้เรียบร้อย แบงนี้แบงนี้ ไอ้เหี้ยสิวก่อนดีไหมเนี่ย บ่มสิวมัน บ่มสิวมัน มา มันเห็นละ มันเห็นละ เดินเร็วเลยนะมึง ไป อ่า โอเค ดรอปยา เปิดเลยครับผม ดึงขึ้นมา เดี๋ยวมันต้องมีอะไรมาต้อนรับ เชื่อเถอะ มันจะมาตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน Red Marker มาละ
Delivering cargo shipment seven eight two. Kinesis module required for further cargo
ใช้ Kinesis Module โอ้โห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  ตัวใหญ่มาเลยนะเนี่ย ทุบอืม อืมยิงแตก สิวไป มันเดิน ดูมันเดินเข้ามา บ่มสิวบ่มสิวกัน มึงหยุดเลย เฮ้ยกระสุนหมด สาดด้วยเอาอาวุธอื่นต่อ เช็คหลังกัน โอเค มันมาทางเดียว ยิงขาขาดเลยปืนโคตรแรง โอ้ยมันแตกเหี้ยอะไรมาเนี่ย โอ้โห แตกเด็กออกมา โอเคผมขอเก็บของก่อนนะ ฟาร์มก่อน โอเค มา โอเค เรียบร้อย ขอเดินเคลียร์ทางก่อนแล้วกัน โอ้มาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย ยิงให้ขาด นั่นน่ะหลบ โผล่ขึ้นมา ยิงให้ขาด ยิงให้ขาด หลบไปอีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเถอะมึง โอเคอุ้ย ตรงนี้มีโน้ตด้วย สวย โอเค ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอ้ ยังมีโผล่มาอีกเหรอเนี่ย อาร์ต เสียงมึงโหยหวนมากอะ ขายิงไม่เข้านะแม่งเป็นเหล็ก หุ้มเกาะมา หยุดเลยหยุดเลย ทุบเหรอทุบเหรอ ผ่านไป เสียงแม่งโหยหวนชิบหายเลย มาละมาละ มาเรื่อยๆนะพวกมึงเนี่ยมาเรื่อยๆ มาข้างหลังกูปะเนี่ย เฮ้ยมันมาจริงๆด้วยไอ้เหี้ย ปาด อืม อืมปาด ปาดอืม ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กอุ้ยแมง ตาย ตาย อืม อืมสายเข้าไปสายเข้าไป สายโดนโอเค โอเคกระจาย โอเค เก็บของเลย ลากมา ลากมันเลย สุดทางลากมา
Delivering cargo shipment seven eight two to the hangar bay.
เรียบร้อย เอาขึ้นไปแล้ว ทีนี้ก็ object complete แล้วน่าจะกลับได้แหละ
The cargo lift has arrived. The marker is in the hangar bay. Now you can load it into the shuttle.
อุ๊ยยังมาอีกเหรอ
Hurry!
มาเรื่อยๆนะพวกมึงเนี่ย มาต้อนรับกูกันเต็มเลย แม่เยอะเยอะเยอะมาเยอะดีมาเข้ามาตาย มาเข้ามา อืม ตัวหลังอย่าเพิ่งใจเย็น เฮ้ยเครียดพวกมึงเนี่ย รีบเข้าไปก่อนเพื่อนเลย ตาย สนหมดละ รีโหลดไม่ได้ เชี่ย โคตรเยอะเลย reload โอเคอุ้ยถึงลาย โอเค reload ซะให้เรียบร้อย ไปให้ผม กระบอกนี้อย่าเพิ่ง ไปไปก่อนไปก่อน โอเค มีเสียงเรียกกูตลอดเลย
I restored power to the elevator. Take it up to the hangar bay and get the marker on the shuttle. I'm heading up to the flight deck now. Oh god. I'm just gonna run for it. Wish me luck.
แต่ละคนก็เริ่มหลอนกันทั้งนั้นน่ะ ต้องรีบหน่อยละ กระสุนแม่งเหลือนิดเดียวเลย โอ้โหยา ยาเยอะไปไหน ดีละ ตุนยาไว้เลย พลาสมาคัตเตอร์นี่ปืนประจำอะ ปืนประจำซีรีส์อะไม่มีไม่ได้จริง พลาสมาคัตเตอร์ พลาสมาก็เป็นพวกแบบพลังงานมั้งน่าจะใช่แหละเป็นพลังงานนะ ปืนคัตเตอร์พลังงานอะไรเงี้ย โอเค แปลงนี้แปลงนี้ โอ้โห โอ้นั่นนั่นนั่น
Hazardous anomaly detected.
โคตรแม่มึง
Quarantine activated.
มึงล็อกดาวน์กูอีกแล้วมา มา กูกลับมานี่ต้อนรับกูอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห เหี้ยสามตัวเลยเหรอ ตัวเดียวสามตัวมา ก็มาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับ หยุด reload ก่อน ยิงเข้าไป ตาย
Quarantine lifted.
โอ้โหไอ้เหี้ยล็อกดาวน์กู มึงใจดีมากเลยมึงโยนเอเลี่ยนมาให้กู ห้องนี้เปิดแล้วว่ะ เดี๋ยวไปดูดิเข้าได้ไหม เข้าไปแล้วมีอะไรบ้างเออไปดูก่อน เหยียบ ห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดไหนดูดิ เฮ้ยห้องนี้เปิดได้อะเปิดเข้าไป อ้าวมีของ เออเลยดีดีที่กูแวะมาเนี่ย ดีนะกูแวะมา สวย reload ซะให้เรียบร้อย อ่ารีบล็อกไปแล้ว ลงไม่ได้ครับผม ล็อกล็อกล็อกไปไม่ได้ไปไม่ได้ กลับได้ รู้ละไม่มีอะไร โอเค ไฟดับอ่ะ เป็นไฟอัตโนมัตินะเนี่ยไม่มีคนก็ไฟไม่ติด โอเค ทีนี้ไปไหนเอ่ย โอ้
Excellent. I'm going to dock the shuttle.
อ่ะมาละด็อกเตอร์กูมา ละ
Got to be careful now. Careful.
เอายานเข้ามาละด็อกเตอร์กู สวยงาม อันนี้คือยานเรา <laughs> เละไปแล้วใน part แรก
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
ยู เอส จี นี่เราคนเดียวที่ซ่อมยานทั้งยานน่ะแค่กูคนเดียวเลยอ่ะ ไม่มีกูนี่ยานมึงไม่สามารถกลับมาใช้ได้เนี่ยบอกเลย ต้องขอบคุณกูเนี่ยเออ ด็อกเตอร์อยู่ข้างใน รอเอา the marker โอเค ที่เหลือก็แค่หน้าหน้าที่เราที่ต้องจัดการ the marker ครับผมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีอะไรไหมที่ตกหล่นมีของเปล่ามีมีตู้มีตู้ไม่ได้เปิด โอเค มาสวยงาม
Entering zero gravity.
อ่า zero gravity เลยโอ้โหลอย มีถังระเบิดต้องได้ใช้อ่ะ โอเค โดดลงไป มับเขาให้ โอ้ย ชนแม่งปิวเลย เราต้องเอาเอ่อคาโก้ไว้ไหนวะ สักที่หนึ่งเหรอ อันไหนก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ดิ มาละมันมาละ กูมีถังแล้วโอ้โหสามโอ้สี่ตัวเลยเหรอ เยอะไป กูมีถังกูมีถังระเบิด ปืนสั้นอีกเหรอ มากระชับดิ เล็งง่ายๆตาย มา ระเบิดมาระเบิดมา ยัดเข้าไปอุ้ยแม่งโดนกู เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เหรอ ไม่รู้เรื่องนะมึงเนี่ย ยิงแม่งเลยเวน เปิดออกมาตาย ฮึเป็นไงล่ะ โอเคเติมเลือดเลยกูแม่ง แม่งยิงกู ไอ้เหี้ย แค่นี้กูยังกระโดด เจริญ มาล่าออกมา มาเกอร์หนักมาก เลื่อนเข้าไป ไปไม่ได้เหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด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  อ่าโอเคมา รอตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วก็หมุนใหม่อีกรอบโอเค มา อ๋อนี่มันจะเป็นไอ้ขอบอันนั้นน่ะเหลืองดำอ่ะเออ มาอีกแล้วเพื่อนมึงมาเยอะจริงๆเลยเพื่อนมึงนี่ ตัวดำด้วยรอบนี้โอ้โห มากูเอาระเบิดมารอเลย มา ลอยมาเลยเออลอยมาเลย ดีดใส่ยิงตัดหัวตัดแขน ตัดแขนนี่ตาย ไปไกลไอ้เหี้ยเกะกะไอ้ห่า เหี้ยไม่ถึง แขนสั้นไปหน่อย กูงี้กวับแคนเสร็จไปด้วยดีกว่า จะได้ดึงได้ยาวๆ โอ้โหดึงมายากมาก มาดึงมาดึงมา ไปไป อะไรอีกอะเฮ้ย มึงนี่มากันเยอะจริงๆนะ ดูมันโดดโดดมาโดดมาทำเหี้ยอะไร โดดมาทำเหี้ยอะไร ตาย เฮ้ย มาดิเปิดมาดิ เปิดกูยิงอ่ะเอาดิ เวนเอ้ย ลากเข้าไปเลย อ่าลากเข้าไป เรียบร้อยได้ละ
Okay,
โอเค
it's in position. Uh, still having trouble with these damn loading controls.
เฮ้ยของ
Isaac, restore gravity to the room. I should be able to load the marker then.
โอเคด็อกเตอร์จะเอา marker เข้าละ ขอเก็บของกันนะด็อกเตอร์รอกูแป๊บหนึ่ง โอเค อึ๊บอ่า โอเค
Exiting zero gravity.
เปิดเรียบร้อย
Loading cargo shipment seven eight two.
Loading cargo
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind.
โอเคต้องไป หยุด
We can end this nightmare at last.
จุดจบฝันร้ายนี่อ่าโอเคจัดไปด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์กูอยู่นั่น ตรงนี้ เร็วเข้า ไม่มีเวลาแล้วอุ้ยอ้าวโดนยิง ด็อกเตอร์กูไปแล้ว เป็นรูเลยเดี๋ยวอเมเลีย คุณจะไปไหนน่ะ เออด็อกเตอร์กู ไปแล้วโอ้ อีเคนด้วยหัวข้า ไอ้พ้นยาน อีฮาลากมึงเจอกูแน่
Sorry, Isaac.
โทษทีว่าไอซิ ก
I couldn't let him go through with it.
โอ้
I suppose I should thank you for finding the marker. We even managed without help from the U S M Valor. Thank you for helping me find him, by the way.
ชั่วมากมึงเนี่ย
My department's been looking for this place for a long time. See, what Kyne didn't know was, it was the government's mess to begin with. This whole planet is one big experiment. The marker? This <laughs> divine relic? Made by man. They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth.
ชั่ว มากอีนี่อีนี่แม่ง ชั่วสุดแล้วในเรื่อง
They dug it up, studied it, and they made it their own. Then they brought it to Aegis seven and activated it. And you've seen the result. The stuff of nightmares. They sealed the system, and no one would have been the wiser. But then the C E C blunders in and starts tearing the planet apart.
The experiment was still alive.
โห
Kyne was right about the hive mind. The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it? I have the marker, and this entire system can go to hell. For what it's worth, you did a great job, Isaac. See you around.
ไว้เจอกัน
Or maybe not.
เฮ้ย เอ้าไอซิก
Isaac, it's Nicole.
นี่นิ โคนะ
I need you to help me. Help us.
คุณต้องช่วยฉัน
Now.
ตอนนี้
I'm... I'm in the flight control room.
ไปที่ห้อง control room
Please, Isaac, hurry.
ได้โปรดไอซิกเร็วเข้า
Please.
ได้โปรด
I love you.
ฉันรักคุณนะน่ามีมาบอกรักกูด้วย โอเค ไปที่ห้อง control room เอ้ย control room ไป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 นิโคเรียกละไปไป เข้าห้องไปเข้าห้องไป อุ้ยกระสุน ขอบคุณครับ ให้กระสุนกูด้วย เสียงอยู่ข้างใน โอ้โห โอ้โห มึง มึงเฮ้ย ยิงตัดหนวด มันจงเล็งทีละเส้น มันเก็บหนวด มันเก็บหนวด เอาไงโผล่มาโผล่มา ยิงตัด ยิงตัด ตาย โอ้เสียงโคตรโหยหวนอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย โอเค นี่เป็นภาคสองนะ เอา pulse rifle ยิงไปแล้ว โอ้โอ้ภาษา Marker
Isaac?
ไอซิก
Is that really you?
นั่นคุณเหรอ
I never thought we'd be together again.
กูใส่หน้ากากมึงยังรู้เนาะเป็นกู
God,
เนาะ
I'm so sorry. I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you.
ขอโทษ ขอโทษทำไม
You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here. Make us whole again.
รวมเราเป็นหนึ่งอีกครั้ง
Make us whole again.
รวมเราเป็นหนึ่ง รวมทำไมก่อน เร็วๆทำอะไรก็รีบทำนิโค อย่าช้า ให้กูทำก็นั้นนะแค่จิ้มจิ้มไม่เฉยอะภาษาแม่งขึ้นมาเต็มเลย กูต้องกด โอเค ยานออกไปไกลแล้วนะแต่ว่ายังดึงกลับมาได้อยู่
Isaac, what the hell are you doing?
ไอซิกมึงทำเฮียอะไรวะเนี่ย
You're making a big mistake. This is not over.
เรื่องนี้ไม่จบไปง่ายแน่ แน่นอนนะ ไม่จบง่ายหรอก มึงต้องตาย ก่อนนะ
Escape pod away, crew shuttle U S G zero nine. Repeat.
ยู เอส จี ศูนย์
Shuttle has ejected escape pod.
ศูนย์ เก้า
It doesn't matter. She can't escape her fate. None of us can.
เปิดมาละ
Here it comes.
มาแล้ว
I'll reprogram the shuttle so we can fly down to the colony.
โอ้ยาน มาละ
We're so close, Isaac. Now go!
เราดึงยานกลับ
Get on the shuttle. I'll meet you there.
โอเค เราจะเจอกันที่นั่น ไปที่ยานนะผม นิโคบอกแล้ว ภาษา Marker ขึ้นมาเต็มเลยแม่งหลอนน่ะ standby อยู่ ยังไงยังไงยังไง กูต้องกดอะไรไหมเนี่ย กูไปได้ยังนะ ไปนะถ้างั้นน่ะ โอเค กว่าจะปลดล็อกให้กู อะไรวะ ไม่มีอะไร ไปเถอะ ไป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 วิ่งไป ไปผม ไปที่ยานกัน เฮ้ย แม่มึงไอ้เหี้ย มึงมาไงเนี่ย เยอะเลย โอ้โห มาต้อนรับกูกันเต็มเลย นี่ถ้าปืนกูไม่แรงนี่กูคงฆ่าพวกมึงไม่ได้อะ โอเค ขึ้นยานเข้าไป เสียงอะไรมันช็อตๆว่ามันไหม้เหรอ cutscene วะเฮ้ย อ่านั่งยาน
You're doing the right thing, Isaac. We're together now. The way it always should have been. I knew you'd come back for me. Nothing could stop us now.
เรียบร้อย จบ chapter สิบเอ็ด complete ไปเป็นที่เรียบร้อยให้ผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ